ก็คือหัวข้อใหญ่ Let's go to the park Let ขีด s อย่างนี้นะครับ คุณครูอภินันท์ได้บอกมาในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับว่าย่อมาจาก let us นะครับ let นะครับ ซึ่งแปลว่าเดี๋ยวตัวย่อก่อนนะครับนะ ย่อมาจาก let us นะครับ let นะครับ แปลว่าเป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ ตอนนี้มีนักเรียนเข้ามาติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องของคุณครูคือช่อง krunan Channel นะครับ เป็นจำนวนมากก็ต้องขอขอบคุณขอบใจไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ โอเคครับผมเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือหัวข้อใหญ่หัวข้อ B read and learn form นะครับ form นะครับ รูปแบบนะครับนะ ไม่ใช่ from นะ form จงอ่านและเรียนรู้รูปแบบของ letters จดหมายนะครับ and how to write them และวิธีการเขียนจดหมายนะครับนะไม่ได้แปลว่าเขียนจดหมายอย่างไรนะครับ แต่แปลว่าวิธีในการเขียนจดหมายนะครับ how to write them นะครับ them ในที่นี้ก็คือจดหมายหลาย ๆ ฉบับนั่นเองนะครับนะเป็นพหูพจน์ At first นะครับในเบื้องต้นนั้นเราต้อง introduce my uh, yourself นะครับนักเรียนต้องแนะนำตัวของท่านเองหรือว่าของนักเรียนเองนะครับ ในเบื้องต้นนั้นในเบื้องต้นนั้นแนะนำตัวคุณเองนะครับลองหนูหายไปนะครับนะครับแนะอ้าวคุณครูก็ตั้งนิ้วผิดนะครับอ้าวแนะนำตัวคุณเองนะครับ หลังจากนั้นก็พูดคุยเกี่ยวกับนะครับ next ต่อไปนะครับต่อมานะครับก็คือ talk พูดคุย about เกี่ยวกับ your favorite things สิ่งที่คุณชื่นชอบของคุณนะครับ สิ่งที่ชื่นชอบของคุณนะครับ thing แปลว่าสิ่งต่างๆ favorite แปลว่าเป็นที่ชื่นชอบ your ของคุณนะครับ เช่น hobby งานอดิเรกนะครับ subject ก็คือวิชาที่เรียนนะครับ ไม่ได้แปลว่าประธานนะ แปลวิชา music ก็คือดนตรีที่คุณชอบนะครับ ทีวีโปรแกรมก็รายการทีวีนะครับนะ หรือโปรแกรมทีวี อี ที ซี นะครับ อ่านว่า et cetera นะครับ เป็นภาษาละตินแปลว่าเป็นต้นนะครับ last นะครับ last ในที่นี้นะครับ แปลว่าและแล้ว หรือว่าแปลว่าหลังจากนั้น หรือแปลว่าล่าสุดนะครับ ท้ายสุดก็ได้นะครับ แล้วท้ายสุดให้ถามเขาหรือหล่อนนะครับ เพื่อนที่เราติดต่อไปไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ถ้าผู้ชายก็เขาของผู้ชายนะครับ ถ้าผู้หญิงก็ her หล่อนนะครับ ถามหล่อน to write to you in English นะครับ ถามหรือบอกนะครับโทษทีนะครับ ask ตัวนี้นะครับนะแปลว่าบอกก็ได้นะครับ ให้บอกเขาหรือหล่อนนั้นให้เขียนกลับมาหาคุณนะครับ มาหานักเรียนนั่นเอง ให้เขียนด้วยภาษาอังกฤษนะครับนะ เพราะว่าถ้าเขียนด้วยภาษาอื่นนี่ นักเรียนอ่านไม่ออกนะครับ เช่นเขียนภาษาแอฟริกามาอย่างนี้เสร็จเลยนะครับนะอ่านไม่ออก เอาเป็นว่านี่คือตัวอย่างจดหมายนะครับ ที่ให้นักเรียนเขียนไปหาเพื่อนชาวต่างชาตินะครับ นักเรียนลองเขียนในแชท ของ Facebook ก็ได้นะครับ สมัยนี้นะ หรือส่งอีเมลก็ได้หรือ ทางไลน์ก็ได้นะครับ แต่ทางไลน์ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ทาง ทาง message นะครับนะของ Facebook นี่ได้แน่นอนนะครับนะ ก็ลองเป็นการฝึกภาษาอังกฤษนะครับ Your address นะครับมี สอง ฉบับให้เลือกนะครับ แต่คุณครูขอใช้พื้นที่ให้คุ้มเลยนะครับ ก็เลยเขียนเป็นฉบับเดียวไปเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับให้นักเรียนใส่ your address หรือว่าเนี่ย your address เหมือนกันนะครับ ก็ใส่เข้าไปตามความเป็นจริงนะนี่คือคุณครูสมมุติขึ้นมานะว่าหนึ่ง สอง สามหมู่สองนี่อ่านว่าหมู่นะ ภาษาไทยนี่ใส่อย่างนี้เลยลูกใส่ตัว M ตัวใหญ่ ๆ เลยหมู่หมู่สอง T จุดนะครับ ตัว T ใหญ่จุดย่อมาจากตำบลนะครับตำบลบ้านโพนะครับ A จุดก็คืออำเภอเมืองนะครับนะ ตรังก็คือจังหวัดไทยแลนด์ใส่ไทยแลนด์เข้าไปนิดหนึ่ง วันที่นะครับก็ลงวันนี้เลยนะครับนะวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Dear Tony คุณครูสมมติไว้ว่าเพื่อนชื่อโทนี่นะครับนะ แล้วก็เนื้อเรื่องคุณครูก็เขียนนิดเดียวนะครับนะลูกไปใส่ให้เยอะก็ได้นะครับ จากที่คุณครูจากที่รายการหนังสือก็บอกว่าให้เราบอกเกี่ยวกับแนะนำตัวคุณเองนะครับ พูดเกี่ยวกับในสิ่งที่คุณชอบ งานอดิเรก วิชาดนตรี รายการโทรทัศน์เป็นต้นนะครับ แต่คุณครูเขียนนิดเดียวเองเพราะมีพื้นที่อยู่นิดหนึ่ง แล้วก็ต้องแปลให้ด้วยนะครับนะนั่นก็คือ Dear Tony นะครับโทนี่ที่รัก My name is อภินันท์ดำสีใหม่ You can call me Nan นะครับ I am twelve years old. I'm studying in ประถม six at Sangkawit School in Trang, which is in the south of Thailand. I like English subject. I prefer playing football. How about you? นะครับ นั่นก็คือนะครับคุณครูเขียนนิดเดียวว่า ฉันชื่อนะครับ อภินันท์ดำสีใหม่นะครับ คุณสามารถนะครับ can แปลสามารถ call แปลเรียกนะครับ เรียกฉันสั้นๆว่านันนะครับ หรือ my nickname is Nan นะครับ ชื่อเล่นของฉันคือนัน I am twelve years old นะครับ twelve years old ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครู ดึงอันนี้ให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวกันดีกว่า ตรงนี้นะครับนักเรียนอยู่ป .หก นะครับ เวลาประมาณปลายปลายเดือนกุมภาต้นเดือนมีนานะครับ ลูกจะต้องสอบ โอเน็ต นะครับป .หก ใน โอเน็ต นะครับนะเขาจะออกข้อสอบว่าข้อใดผิดข้อใดถูก อายุ สิบสอง ปีนี่นะครับ ถ้าเขียนมีขีดคั่นอย่างนี้นะครับ ที่ year ไม่ต้องเติม s นะครับ แหมเกิดขันขึ้นมา นะลูกนะ ถ้ามีขีดอย่างนี้นะครับ twelve years old นะครับ อย่าลืมนะครับที่ year ตรงนี้ห้ามเติม s แต่ถ้าไม่มีขีดนะครับ นักเรียนต้องเขียนเป็น twelve years old นะครับ เดี๋ยวนะครับคีย์บอร์ดครูไม่ติดนะครับวันนี้นะ เดี๋ยวคุณครูต้องก้มไปจิ้มที่โน้ตบุ๊กนะครับนะนะครับ ถ้าไม่มีขีดคั่นนะครับ ต้องใส่ s ที่ที่ year นะครับนะนะครับ ต้องใส่ s ที่ year นะครับ ถ้าไม่มีขีดนะครับ แต่ถ้ามีขีดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ s ไม่ต้องใส่นะครับจำไว้เลยนะครับ นี่คือลักษณะของการเขียนภาษาอังกฤษแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็เคยออกข้อสอบโอเน็ตมาเกือบทุกปีนะครับนะคุณครูขอเน้นเลยนะลูกนะอ่าตรงนี้คุณครูขีดทับไปนิดหนึ่งนะครับ I am studying in ประถม six นะครับ ฉันกำลังเรียนอยู่ในชั้นป .หก ที่โรงเรียนสังขวิทย์นะครับ อันนี้คุณครูเอาเอาชื่อโรงเรียนของลูกชายมาเลยนะครับนะ ในจังหวัดตรังนะครับ ซึ่ง is in the south of Thailand ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ในทางภาคใต้นะครับของประเทศไทย I like English subject นะครับ ฉันชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ I prefer playing football นะครับ ฉันชอบเล่นฟุตบอล prefer แปลว่าชอบมากกว่านะครับนะ แต่ในที่นี้ก็แปลว่าชอบเฉยๆก็ได้นะครับ เวลาเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ แต่คุณครูบอกแล้วว่าทฤษฎีของคุณครูพี่นันนั้นจะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนนะครับ นี่เลยจับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ นั่นคือนี่คือหลักไวยากรณ์แล้วนะครับ เติม s กับไม่เติม s เนี่ยเรียนกับครูพี่นันไปแบบนี้เลยนะครับนะลูกก็จะได้เข้าใจละเอียดนะครับ <coughs> โอเคครับ ทีนี้มาคำลงท้ายนะลูกนะ ตรงนี้ก็เขียนไว้แล้วว่า please write to me in English นั่นก็คือนะครับ แปลว่าอย่างนี้ โปรดเขียนนะครับ please แปลว่าโปรด write แปลว่าเขียน to แปลว่าถึง me ฉัน in English ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือเขียนโปรดเขียนหาฉันเป็นภาษาอังกฤษนะ นี่คุณครูก็ใส่มุกตลกวงเล็บว่าเขียนภาษาอื่นอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> หรืออย่าบอกว่าเขียนภาษาอังกฤษมาก็อ่านไม่ออกไม่ได้นะครับนะ เพราะเรากำลังเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ I hope you will write to me soon นะครับ I ฉัน hope หวังว่านะครับ you คุณนี่ย่อมาจาก will นะครับนะขีดอย่างนั้น แปลว่าจะ คุณจะ write เขียน to ถึง me ฉัน soon ในไม่ช้านี้นะครับ soon แปลว่าในไม่ช้านี้ เหมือนกับเวลานักเรียนไปดูหนังตามโรงหนังหรือตามห้างสรรพสินค้านะครับเขาจะเขียนที่ป้ายว่ายังไงครับ coming soon นะครับ ติดโปรแกรมหนังไว้นะครับนะ ติดโปรแกรมหนังไว้และตรงนี้เขียนว่า coming soon นั่นก็แปลว่าจะเข้าฉายในเร็วๆนี้อะไรทำนองนั้นนะครับนะนะนักเรียนเคยเห็นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดคุณครูพิมพ์ไม่ติดนะครับวันนี้ เดี๋ยวนะครับ เปลี่ยนคีย์บอร์ดนิดหนึ่งนะครับ คีย์บอร์ดไม่ติด เพราะว่าถ้าคุณครูก้มไปจิ้มที่โน้ตบุ๊กมันจะภาพมันจะจะไม่เห็นนะครับ ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะครับนะนะครับ coming soon นะครับ C O M นะครับ I N R M I N G นะครับนะ coming soon soon นะครับ นี่นะครับเพราะ soon เป็นในที่นี้แปลว่าในไม่ช้านะครับนะ นักเรียนก็จะเห็นบ่อยตามโปรแกรมหนังนะครับ โอเคครับ คั่นเวลาไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับนะ เปลี่ยนคีย์บอร์ดนิดหนึ่งเพราะว่าไม่ติดเมื่อกี้ Your friend นะครับ ในที่นี้แปลว่าเพื่อนของคุณก็ได้ หรือจะแปลว่าจากเพื่อนก็ได้นะครับ หรือจะลงท้ายเหมือนกับจดหมายฉบับนี้มีสองฉบับให้เลือกนะครับนะในในหนังสือเนี่ยว่า your sincerely นะครับ sincerely แปลว่าด้วยความนับถือนะลูก yours ในที่นี้ก็คือ your friend นั่นเองนะลูกนะ yours เติม s เนี่ยคุณครูเคยสอนมาในหลายคลิปแล้วนะลูกนะ เป็นคำ possessive pronoun นั่นก็คือคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยที่ไม่มีคำนามตามหลังนะลูก มันย่อมาจาก your friends นะครับ ก็เลยใส่ your เฉยๆ แต่ว่าคำนี้เป็นคำนิยมในการลงท้ายจดหมายนะครับลูกนะ ในสมัยก่อนสมัยคุณครูนี่ ไม่มีแชทไม่มีไลน์นะลูกนะ อาจารย์ที่สอนก็ให้คุณครูเขียนจดหมายภาษาอังกฤษไปหาเพื่อนต่างประเทศนะครับ ก็จะลงท้ายว่า yours sincerely นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยแปลว่าด้วยความนับถือนะครับ แต่ในความหมายจริง ๆ แล้วมันแปลว่าความซื่อสัตย์ก็ได้นะครับ เพื่อนที่แสนดีของคุณก็ได้นะครับนะ แปลว่าอย่างนั้นก็ได้ ลงชื่อนันนะครับ โอเค แล้วก็การ์ตูนนี้นะครับ พูดขึ้นมาว่า Find a pen pal from English magazines for young children and make friends with her or with him or her นะครับ แปลว่าอย่างนี้นะครับ แปลว่า find ให้หานะครับ หาอะไรครับ หา pen pal a pen pal และเพื่อนที่ติดต่อกันโดยการส่งอีเมล หรือเขียนจดหมายหรือแชทหรือไลน์นะครับ สมัยนี้เราประยุกต์กันเลยนะครับ ให้หาจากไหนครับ from จาก English Magazine ก็คือวารสารที่เป็นภาษาอังกฤษ วารสารนั้นเป็นวารสารชนิดไหนครับ วารสารที่เพื่อนะครับ เพื่อเด็กวัยรุ่นนะครับ young children แล้วก็ make friend make friend ในที่นี่ไม่ได้แปลทำเพื่อนนะครับ แปลว่าสมัครเป็นเพื่อนนะ ให้สมัครเป็นเพื่อนกัน กับผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงคนนั้นนะครับ โอเคนะ ก็จบหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ นะลูกนะ คุณครูวันนี้ไปไวหน่อย ไปต่อกันหน้าที่ เจ็ดสิบห้า
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.